สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับผม
บ
ครับได้มาอีกแล้วครับอาจารย์ความฝันหลวงปู่ให้แต่ปริศนาแต่ บางคนตีความฝันได้ก็ได้จะเข้าถูกหมดแล้ว
<laughs> เออเนาะ ครับ
ปริศนาปู่ก็คือ6กับ9กับหัวกับหางเอา กับป้าย
บ่อยฮะบ่อย6กับ9นี่บ่อยมากเลยกับหัวกับหาง
จ้ะ
ปกติ ถ้าบอก9ต้องมา6ด้วย <laughs> นะ
จ้ะ ก็เข้าเนาะ
ครับ
6 9ตัวเดียวกัน
แล้วงวดนี้มายังไงอาจารย์ฝันหรือยังไงครับงวดนี้
งวด
อ๋องวดนี้ก็หลวงปู่เอาแตงมาให้ครับ
อื
แตงโม
ม
แตงโม
แตงโม ลูกเบ้อเร่อเลย ยกมาให้หนึ่งลูกครับ
ครับ
แล้วก็ ให้ผมสับ ผ่าครึ่ง พอผ่าครึ่งแล้ว หลวงปู่ก็ให้แบ่งกันคนละครึ่งไง ให้ผมครึ่งหนึ่งแล้วหลวงปู่ ขอไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
ทีนี้หลวงปู่ก็ไปสับ ไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยสับ สี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่สับสี่ครั้ง
อืม
ครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่ของผมเนี่ยหลวงปู่ก็มาสับครึ่งหนึ่ง จากแตงโม ครึ่งหนึ่งเนี่ยหลวงปู่สับครั้งหนึ่งมันก็จะออกเป็น สองชิ้นนะ
สองชิ้นครับ
สองชิ้น
ครับ แต่ของหลวงปู่นี่สี่ชิ้นนะครับ ก็ มันเคยหลวงปู่เคยสับแตงโม <laughs> หลายรอบไปตอนนั้นเนาะเอาแตงโมมาให้เยอะ
อืม
วันนี้ให้แตงโมมาลูกเดียวครับแล้ว
ครับ
ก็ให้ผมเป็นคนผ่าคนแรกเลยครับ
อืม
มันก็จะเป็นสองซีก
ค่ะ
ครึ่งแล้วหลวงปู่ก็บอก อนุเกิดอันนี้ก็น่าก็คือหลวงปู่ก็ดึงไป ข้างหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
แล้วก็เอามีดสับ สี่ครั้งของหลวงปู่เป็นสี่ชิ้น แต่ของผมเนี่ยชิ้นหนึ่งแล้วหลวงปู่ก็มาสับกลางอีกครั้งหนึ่งเป็นสองชิ้น
ครับ
ครับ
ปริศนาแล้วเนาะ
ก็เป็นปริศนา
ตีว่ายังไงเนาะค่ะบัดนี้
ผม ถ้าให้ผมตีก็ตีง่ายๆเลยแล้ว
จ้ะ
ตียังไง
<laughs> ก็จะ ผมตีไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือ ประมาณนี้นะครับประมาณ
โอ้ตัวเดียวด้วย
หนึ่งสี่
ครับ
1 4 2
สอง
ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับผมตีไว้
ครับ
ตัวเดียววงกลมเลย ถ้าสองตัวอาจารย์
ก็จับเอาในนั้นนะ
ก็หมุนนะครับแล้วก็ต้องจับ นะครับก็จะเป็น2 4ประมาณนี้แหละครับ
ตัวเดียวกัน
ครับ
42
4114อย่างนี้แหละครับ
12
ถ้าจะหมุนก็คงประมาณนี้ครับแล้วก็เป็น1221มันจะเยอะไปไหม <laughs> แต่ว่าเราก็ประมาณนี้นะครับผมตีไว้ประมาณนี้ครับ
เอาก็หมด ครับ
142
4 2
142เอาไปหมุนไปตัดเอาเนาะ
ไปกันเอาตัวเดียวกัน
ครับผม
ครับอยู่ในนั้นเนาะ
ครับ
แต่อย่าลืมว่า1กับ7ตัวเดียวกันนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
หนึ่งกับเจ็ด
742 142 742
หนึ่งสี่สองเจ็ด
ครับ
ก็คือตัวเดียวกันกับ3ตัวมาหมุนเอาใครชอบก็เอา
สี่สอง
ครับ71ก็อย่าทิ้ง7เนาะ
ค่ะ
ครับ
บางทีมันอาจจะ
ก็
มา
ครับ
อาจารย์เล่าความฝันอีกนิดหนึ่งเผื่อ FC ฟังไม่ทันอะไรนะฝันว่าหลวงปู่ให้
คือ
สับแตงโม
มันไม่เชิงฝันนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าผมสวดมนต์สวดธรรมเสร็จผมก็จะนั่งสมาธิ ผมก็จะนั่งสมาธิ แล้วก็เหมือนกับว่าในสมาธิ ไปเจอหลวงปู่ นะครับหลวงปู่ก็จะเอาแตงโมให้ผมลูกหนึ่ง ให้ผมมาลูกหนึ่งแล้วให้ผมสับให้ผมผ่า ผมก็นึกว่า ผมผ่าแล้วผมจะจิ้มให้หลวงปู่หลวงปู่จะฉัน
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่ บอกว่าเฮ้ยเกิดโยอนุเตากนาโยอันนี้ก็คือหลวงปู่ก็ดึงไปข้างหนึ่ง
ครับ
นะครับพอดึงไปข้างหนึ่งแล้วหลวงปู่ก็สับ4ครั้งนะครับ
อืม
สับเป็น4ชิ้น แล้วหลวงปู่ก็เอามีดมาสับตัวที่อยู่ชิ้นที่อยู่ในผมกับผมเนี่ย
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็น2ชิ้น
ครับ
ที่อยู่กับผม2ชิ้นที่อยู่กับหลวงปู่4ชิ้น
ครับ
นี่ผมก็เลยตีง่ายๆก็คือว่าแตงโมลูกหนึ่งผมก็ตีเป็น1เลยครับ
อื
แล้วก็
ม
ให้ผมสับครั้งหนึ่ง มันก็จะแตกออกเป็น2นะครับแล้วหลวงปู่ดึงไปก็จะไปสับ4ครั้งก็มันก็ไม่มีอะไรมากก็คือประมาณนี้
ครับ
แต่ก่อนเลขหลวงปู่ก็เป็นอย่างนี้นะอาจารย์
ครับ
ครับ
หลวงปู่ให้แบบนี้ ตลอดไหมแต่ก่อนที่หลวงปู่ยังไม่ละสังขาร
ครับก็หลวงปู่จะให้อย่างนี้ตลอดครับ ก็ ส่วนมากจะเป็นปริศนา
ครับเป็นเลขปริศนาเนาะ
ครับ ถ้าผมได้ขึ้นไปบวงสรวง จะไม่พลาด ถ้าหากว่าขึ้นบวงสรวงที่พระลานเพชรเนี่ยก็
อืม
จะรู้ตรงๆเลยนะ
ครับ
ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นไป
อืม
แต่ว่าเดี๋ยววันหลัง อาจจะนัด พวก ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นไปบวงสรวงขอพรหลวงปู่
ครับ ครับ
นะฮะ
อาจจะออกพรรษาอาจารย์รู้ช่วงไหนครับ
ก็น่าจะออกพรรษาเนี่ยดีกว่า
ออกพรรษาก่อนเนาะ
ออกพรรษาดีกว่าแล้วบวงสรวงเนี่ยจะเป๊ะนะฮะ ก็ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้
ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะ FC
ครับแล้วก็ ตัด6ตัวนะครับจะมี1 2 2 1ด้วยเนาะ
ค่ะ
1 2 2 1 อาจจะเป็น
เดี๋ยวตัวเดียวมาตัดเอานะครับ
1 2 2 1แล้วก็4 2 2 4เนาะ
ครับ
ครับประมาณนี้เลขไม่เยอะ
ครับประมาณนี้นะครับเลขก็จะ
เลขไม่เยอะตัวเดียวกันเลย
อาจารย์ช่วยวงแบบว่าตัวที่เด่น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 ที่สุดสักคู่หนึ่งครับ
ที่เด่นๆเนาะ เอาก็ ถ้าเด่นก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ
งวดที่แล้ววงกลม 93 92
อ 24เนาะ
29
29 92เต็มๆนะครับ
ครับตัวนี้
อันนี้วง 24
วง 24
มีวงให้24นะคะ
ครับผม
ครบรอบหลวงปู่24 ปีพอดีเนาะ
เออก็น่าจะเป็นเช่นนั้น
นี่ก็
พอดีเลยครับ
<laughs> ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น
ตรงกับเลขที่หลวงปู่ละสังขารด้วยเนาะครบรอบ
จ้ะ
ครับครบรอบ
ครบรอบ
24 ปี
24 ปีเนาะ
24
จ้ะ
โอ้ตอนนี้ผมลืมไปเลยนะผมไม่ได้คิดนะตอนนี้
ปี
ครับ
ลองไปตัดนะ
<laughs> โอ้
อยาก
คะ
อาจารย์สวดถวายหลวงปู่ หลายคนอยากฟังเสียงอาจารย์สักบทเลยไหมครับถวายหลวงปู่
อ๋อครับ
ให้ FC ได้ฟังนิดหนึ่งสักบทหนึ่งครับ
ครับได้ครับ
สั้นๆเพราะ เตือนเสียง FC ฟังนิดหนึ่งครับก่อนจบ
<coughs> ก็ได้นะครับเดี๋ยว ต้องขออนุญาต
อยากหลวงปู่
บูชาหลวงปู่ก่อน
ฟังเสียงอาจารย์นะครับ เวลาท่านจะสวดถวายหลวงปู่เสียงเพราะๆ
บูชาหลวงปู่
เขาบอกว่าบางคนมีได้ยินเสียงหลวงปู่นี่ร้องไห้นะ ร้องไห้หลายครั้งครับที่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโก มหาราโภอหังปูเชมิสิทธิราโภนิรันตรังพุทธังบาสิทธิธัมมังบาสิทธิสังฆังบาสิทธิอาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวีย สมบารมีคุณลูกเอาดื้อลูกเอาสวงกำลังไงเนี่ยโกนเจ้า สมปึงบารมีคุณลูกเอาจุยโกนจุยเจ้า โกนเจ้าสมโชคชมเรียบหองลูกเอาดื้อดานโม ออยโกนออยเจ้าถือก็กำเนิดเมียนนั่นก็ เป็นเฮ้ยลูกเอาโกนเจ้าเป็น เมียนปรับเมียนสตางก็ แบบนี้ก็อ่อยโกนเจ้าเมียนปรับเมียนสตางเด้อเมียนลุยเจริญเจริญอ่อยบานโชคบานเรียบ อ่อยบาน จองเด้ง เลขโนดหนังเจงเจยนะหรือเอา ไงกนงวันที่
หนึ่ง
1 ตุลา
1 ตุลาเนาะเอาไงวันที่1เราเอา
ครับ
ใน เลข ท้ายรางวัลที่1รางวัลที่1สลากรัฐบาลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1จริงแสดงก็ออยดูเอานี่บาน ปรับออยเด้งปรับหอยก็ออยเจงเด้อหรือเอาเด้อสมปรับสม สมสบายท่านหรือเอา สาธุสาธุ อง โอ อานนท์ เอ่ย เปรียคุณเอ๋ย เจียมาจากะนง คลวนขเมียงกำตุกนาคลุนขยมเอ๋ยกำ จาการนางเอ๋ยอง โอ คลุนสัง เวท อาโสราบี รูปเรียงกาย กะมิงจัง หอมเตียงลายประแสงแดกเทือย วิ่งวนยิง อง โอ อารัง เปรีย คุณเอ๋ยสม สมารดาย อ้อยรูด อามปีภัยกะนงโลกาย ภัยนางนา เปรียทอง ปรำใบเมินให้บุญเปื่อนเจริญจุยอาสา เปรีย ครู อุป ชา อ้อยอาสา ลุงขยมพองสาธุกาสาอามะพันเต สมบารมีคุณเราเด้อจุยคนจุยเจ้าอ้อยคนเจ้าถือการกำเนิดเมียนอ้อยเมียนปรักเมียนสตางเมียนโชคเมียนเดียเมียนสุขเกียบเจียละอ้อคือจะไงบันชับเจนฉบับรักจันนักรอกมกรอกก็ชนะกลางช่างเพิงมาเจิงกอดบัญจกีในเกรียกลางช่างเพิงเชิงเวรกระกะเวโกนะโมพุทเตยะสาธุสาธุ
ก็เป็นภาษาเขมรนะครับ FC อาจจะฟังไม่ออกก็เป็นภาษาหลวงปู่เลยนะครับ
พุทธศาส
ภาษาหลวงปู่
หลวงปู่บอกว่า ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุข
คำแปลนะจ๊ะ
ก็ เป็นคำอ้อนวอนขอพรหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วยลูกช่วยหลาน นะช่วย ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขให้มั่งมีสีสุขเพราะว่าลูกหลานมีกรรมเนาะกรรมเก่า กรรมตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงชาติปัจจุบันก็ให้ค่อยๆทำบุญสุนทรทานไป ให้ค่อยแก้กรรมไปให้
ครับ
ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์ ขอให้อุปัชฌาย์อาจารย์ได้ ช่วย ลูกช่วยหลานคือ ให้ครูบาอาจารย์นี่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ สาธุ
ของหลวงปู่นะครับ
ออกอยู่เนาะ
โอ้ยูจะเป็นคอมเมนต์
ก็เห็นจะฟังออกอยู่เนาะ ก็ผมที่แรกผมก็ฟังไม่ออกนะไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
แต่พอ
บทนี้เป็นบทที่หลวงปู่ใช้ด้วยอาจารย์ตอนที่หลวงปู่ยังอยู่
ครับบทที่หลวงปู่ใช้อยู่ตลอด หลวงปู่ก็เวลาจะสวดธรรมก็จะสวดประมาณตีหนึ่งนะ
ครับ
ประมาณ6 ทุ่มตีหนึ่งก็จะขึ้นไปนอนบนกระท่อมแล้วก็ จะสวดธรรมทำนองนี้
ครับ
จะสวดเพราะมากแรกๆผมก็ฟังไม่เข้าใจ ตอนเดี๋ยวนี้ก็พอเข้าใจ ฟังออก สมบารมีคุณหลวงพ่อสาธุสาธุสาธุ โยม สมปนิบาตนมัสการ ปินตุปกาดาเปียงกาบเจ้าใบดอง ลากได้ ปันตูนบวงส วงดักจอ เสมอตรง นี้เองนะ กราบเลียครูบาอาจารย์อ้อยขยมบานสากได้ สอก อ้อยขยม รู้อันปิตุก เสา กรอยมุก นี้เองนะ พุทธัง อารัง เอ่ยเรียกุลเอ่ยกยมสมเบือน เตีย คำมัง นา เรือน ตเนียขยมสมเวนเทีย นี้เองทอง สังขัง มัวบัง เจียลาก กำอ้อยประอานพยัก กระนงโลกาย เตียงปรอเตียงสราย เนากระนงโลกาย นี้ เองนะ ทเวบน หายอ้อยเตียนมันทากำสอดเมียงน้อยปรารถนาทเว บน ตามสัตตา เกิดปัญนา ปัญนา สาธุพองทเวบอนนางจัด อ่อนเมื่อ ปรามจอง อ้อยประสรายบานสดางเกียรติเนียงนา โอ โลกาย โอ โลกาเอ็นพรหมเทวดา อาสาขยม พองสาธุสาธุภิกขุสังโฆโอโนชยามาสาธุ
สาธุสาธุ เสียง
สาธุ เรื่องของ มันจากอะไร ขนมในนี้ก็ ออย จุยโกนจุยเจ้าเอ็นตรงเจียวดาเด้ออาสาขยมพอง จุยโกนจุยเจ้าออยจุยเกิดกำเนิดเมียน เงินปักเงินสตางค์แล้วก็เศรษฐีมหาเศรษฐีพิจารณาบานสาธุสา
สาธุสาธุ
สาธุ
จบไปก็เป็นบทภาษาเขมร
ไม่เป็นเลขอะไร
อาจารย์เอาขอตัวเลขโชว์ให้ FC นิดนึงครั้งหนึ่งรอบกัน มาทางนี้ก็ได้รอบ
សូម អនុញ្ញាតឬលោកអោ
สองนะครับ
អភ័យ ទោសផង
ที่หน้าเต็กคนเจ้ารวดเน่ สีแคบๆนะครับ
142นะครับ3ตัวแล้วก็ตัดเอาเนาะ
14 12 42นะคะ ไปตัดกันนะคะทุกท่าน
ตัวเดียวนะครับแต่ว่าแบ่ง
ส่วนที่วงกลมก็จะเป็น24เนาะ
ค่ะที่วงกลมให้ก็คือ 24นะคะทุกท่าน
ใครรับชมคลิปนี้แล้วแชร์นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
อาจารย์สมเพชรนะคะ 1 ตุลาคม
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ
อาจารย์มีอะไรฝาก FC
2567 นะคะ
ครับ
ไหมครับผมอาจารย์เพชรครับสุดนะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็
ก่อนจบ สุดท้าย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับก็ ในส่วนของ อาจารย์เองนะเวลานี้ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสภาพนี้ก่อนนะครับ หลายคนก็มองว่า อาจารย์ไม่โกนหนวดโกนเครา คือผมเคยโกนนะฮะแต่ หลวงปู่ก็จะลงโทษ ไม่ให้โกนก็คือการลงโทษหลวงปู่ก็คือเหมือนกับว่า เรานอนแล้วลุกไม่ขึ้น เหมือนกับคนทุบเลยที หลวงปู่เคยบอกว่าไม่ให้โกน แต่ผมก็ดื้อ คือผมไม่เคยเอาไว้ พอไว้แล้วมันก็เกะกะ ก็เลยต้องเอาไว้ ในส่วนของ หลวงปู่เนี่ยผมก็ยังเข้าใจ ว่าหลวงปู่น่าจะ ให้ผมรออยู่ใน ตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน
ครับ
ในเรื่องของการกลับไป ที่เดิมผมก็คงต้องกลับนะฮะแต่ว่า ตอนนี้หลวงปู่ยังให้ผมอยู่ในสภาพนี้ก็เลย FC หลายคน ก็ยังสงสัยว่าทำไมผมไม่กลับไปนะฮะก็มีคนโทรมา หลายรอบหลายครั้งนะครับแต่ ตอนนี้หลวงปู่ยังให้ผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
กลับไปแน่นอน แต่ว่าหลังจากที่ ออกพรรษาแล้วผมก็จะขึ้นไปบวงสรวงนะครับส่วนจะบวงสรวงวันไหน ก็จะได้แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับดูวันที่เหมาะสม
ครับ
นะครับจะแจ้งอีกทีหนึ่งในการบวงสรวงแต่ละครั้งนะครับก็ ไม่น่าจะพลาด เท่าที่ผ่านมาไม่เคยพลาด
ครับ
ในตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้หลวงปู่ก็จะมาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับจะมาหามาเยี่ยมส่วนมาเนี่ย
ครับ
จะมาในลักษณะ ในความฝันบ้าง ในนิมิตเวลาเรานั่งสมาธิบ้างแต่
ครับ
ในงวดนี้นะครับในการนั่งสมาธิหลวงปู่ก็จะนำแตงโมมาให้ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้
ครับ
ก็ขอให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภร่ำรวย ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนนะครับ
สาธุครับสาธุ
ขอบคุณแอดมินทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับ นะครับผมก็เป็นแนวทางของอาจารย์สมเพชรเนาะซึ่งงวด ทุกๆงวดเนี่ยอาจารย์จะย้ำเสมอถ้าว่ามีเหมือนมี6ก็จะต้องกลับหัวเป็น9ด้วยงวดที่แล้วนี่ก็เป็น92เนาะเป็นเลขปริศนาของ หลวงปู่สวงนะครับทุกคนงวดนี้ก็ ลองดูเผื่อว่าใครชอบเนาะซึ่งเย็นนี้ก็จะ มีเพื่อนบ้านต่างประเทศด้วยครับใครชอบก็สามารถไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะครับเนาะเผื่อว่าชอบนะครับ142นะครับผม
1 กับ 7
ไปตัดเล่นเอาแต่ว่า1ก็อย่าลืม7ด้วยเด้อ นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ใครแชร์คลิปนี้ขอให้ได้โชคใหญ่ๆนะสาธุสาธุสาธุ